ครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาใกล้จะเก้าโมงเช้าแล้วพี่น้อง โอ้เมื่อยแล้วพี่น้อง แต่งต้นยูคามาตั้งแต่ หกโมงกว่าๆครับ แต่งต้นยูคามาตั้งแต่หกโมงครึ่ง จนตอนนี้ใกล้จะเก้าโมงแล้วครับ จอโทรศัพท์ผมก็แตะปั๊บเปลี่ยนสีได้พี่น้อง เห็นบ่แต่งแล้วงามบ่ ต้นนี้บ่ทันได้แต่ง เห็นบ่มันสิหกหก มันจะเยอะต้นมันจะเยอะครับต้นไหนไม่ได้แต่ง เกิด กอหนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าสิบต้นพี่น้อง อันนี้ที่มันหลอดใหญ่มากเลยนี่ กอหนึ่งนี่สี่สิบห้าสิบต้นเลย ผมบ่ได้แต่งแต่น้อยเนาะ ผมเมื่อยครับช่วงนั้น เห็นบ่ คันแม่นคันมันผมแข็งแรงปกตินี่ หญ้าสิบ่มีเลยในสวนผมเนี่ยผมจะเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดออกแล้วก็เอางัวมาปล่อยเลี้ยง แต่ปีนี้ งานออนไลน์ก็ ต้องเฮ็ดครับ งานออนไลน์ก็ต้องทำ ก็เลย ปล่อยไร่รกเลย เนาะ ใส่สิหาเวลาไป หาหญ้างัวใส่สิหาเวลาไป อ่าไลฟ์สดพี่น้อง ก็เลยปล่อยให้หกครับปีนี้ ก็ เดี๋ยว ได้เงินได้คำมาเดี๋ยวสิลอง เอารถไถมาไถเนาะ เอารถไถมาไถออกโค้มโค้มโค้มแล้วเอาเม็ดหญ้ามาหว่านครับพี่น้อง ให้มันเกิดเทื่อมันสิสิ้นฝนเนาะ เนาะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเพราะว่าคันบ่เฮ็ดหยังจักอย่างอะ หญ้าไอ้เนี่ยต้นอันเนี้ยมันก็สิหลายอยู่สิพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกลิ้นครับฝนตกลิ้นผมก็ย้านโทรศัพท์เปียกพร้อม ผมก็เสื่องๆโทรศัพท์อยู่จักหน่อยเด้อ ฝนตกลิ้นครับวันนี้ฝนตกลิ้น แต่งออกมางามตัว รอไป แต่งแล้วก็สว่างไสวตัวมองหันแต่งมาแล้ว แต่งมาแล้วมันเหลือแต่ต้นช่างล่างช่างล่าง พอแล้วแค่นี้พอแล้วเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวตั้งกลางให้ละ คอยหาวิธีจัดการ คันแม่นบ่ไถก็ อ่า หญ้ามันสิรกไปเรื่อยเนาะ ต้องไถครับ หม้องใดพอหายูคามาปลูกเสริมก็สิเอามาปลูกครับ หม้องใดพอหว่านเม็ดหญ้าก็สิเอาเม็ดหญ้ามาหว่าน ให้งัวมันได้กิน คันแม่นเซาเลี้ยงงัวก็สิปลูกต้นไม้ให้มันเต็มครับพี่น้อง อ่า เทิงต้นยางนา เทิงต้นยูคา ต้นอิหยัง ต้นอิหยังต่างต่างนี่ปลูกให้มันเต็ม ถ้าเกิดว่าเซาเลี้ยงงัวเดะ ตอนนี้มันมีงัวเลี้ยงอยู่ก็เนาะ พอหว่านหญ้าไปให้งัวมันได้พึ่งพาอาศัยให้กิน อั่น จั่งใดมันก็หนีวิถีชีวิตเกษตรบ่ได้ดอกพี่น้อง มนุษย์เรา หนีวิถีชีวิตเกษตรบ่ได้ ถึงมันสิยากสิเมื่อยก็ต้องสู้เฮ็ดอยู่หั้นล่ะครับ ขนาดเพิ่นได้ ขนาดเพิ่นเป็นดารงดาราเพิ่น นี่เพิ่นก็ยังหนีความวุ่นวายมาอยู่กับงานเกษตรแม่นบ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่า ได้มีเงินมีทองเงินล้านแล้ว คนเรามันบ่อยากไปวุ่นวายดอกครับ งานสังคมต่างต่างมัน มันวุ่นวายตั่ว ว่าแต่งานเรื่องหยังต่างต่าง คนเราจั่งบ่มักเฮ็ดงานที่มันวุ่นวายกับมนุษย์หลายหลายเนาะ พากันก็ยังพากันไอ้ มักเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว อ๊อกอ๊อกแก๊กแก๊กได้กินแหน่บ่ได้กินแหน่ก็ ก็สู้อยู่กันไปแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ คันเว้าแล้วก็นำเสนอครีมกันแดด ผู้ใดอยากมีธุรกิจเล็กเล็กน้อยน้อยเด้อครับเด้อ ครีมกันแดดของผมก็ขึ้นห้างวัตสันพู้นเดะครับ คันหมู่เจ้าบ่ บ่รังเกียจว่าสิเปลี่ยนเจ้าของจากการเฮ็ดเกษตร บ่อยาก บ่อยากรังเกียจว่าเฮ็ดเปลี่ยนเจ้าของจากการเป็นเกษตรอย่างเดียวมาเป็นนักธุรกิจพร้อมเนาะ ลองเด้อ ลองเด้อ บ่มีผู้ใดเก่งดอกพี่น้อง ผมก็บ่ได้เก่ง อั่นผู้เพิ่นได้เงินแสนเงินล้านจาก อ่า ธุรกิจออนไลน์เพิ่นก็บ่ได้เก่งดอก เพิ่นก็ศึกษาเพิ่นก็เรียนรู้เพิ่นก็ใฝ่รู้ แต่ว่าผู้ที่ว่าเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ก็คือเจ้าบ่ใฝ่รู้ เขาพาเรียนรู้เขาพาหยังก็ย้านแต่เขาตั๋วเขาหลอก คนเราเกิดมาในโลกนี้หนีมันหนีบ่พ้นดอก หนีบ่พ้นหนีบ่มุม เราต้องเผชิญหน้าตัวนั้น มันไม่มีทางหนีมุมพี่น้อง ถ้าไม่เผชิญหน้า เราก็แพ้ตั้งแต่ไม่ได้เริ่มต้น เราต้องเผชิญหน้าตั่วทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าแต่สิเป็นการหลอกลวง ว่าแต่สิเป็น อ่า อิหยังต่างต่าง การตั๋วการต้ม ว่าหยังต่างต่างเนาะ ลองเบิ่งเด้อ อย่ามัวแต่ย้าน เกิดมาแล้วชีวิตหนึ่งเดี๋ยวหมู่เราก็ตายจากโลกนี้ไปแล้ว สิมามัวแต่ย้านอยู่ เฮ้ย จั่งซั้นจั่งซี้ย้าน บ่กล้าเปลี่ยนตัวเอง บ่กล้าลงมือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตายถิ้มซื่อซื่อเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ แล้วแล้ว แล้วแล้ว งามแล้วนี่ อย่าปล่อยเจ้าของตายถิ้ม ต้องตายอย่างมีคุณค่า ต้องตายอย่างมีคุณภาพ สวัสดีครับผม